นี่คือสภาพของคนที่ไม่ได้ออกไปข้างนอกทั้งวันเลย ก็เลยไม่ได้ออกไปซื้อกับข้าวซื้อของอะไรแบบนี้มาทำกับข้าวนะคะ ก็เลยจะมาทำเมนูรื้อตู้เย็น ดูในตู้เย็นว่าเรามีอะไรแล้วก็จะทำอะไรได้บ้าง ไปดูกัน
แล้วเราก็มาแวะที่ตู้เย็นของเรา ดูสิมีอะไรบ้าง อ้อ เมื่อเช้าคุณพี่ออกไปเอาผัก เอ้ยคุณพี่ออกไปข้างนอก ออกไปเอาผักเนี่ยเนี่ย คุณพี่ออเดอร์ ผักสลัดของพี่ไปเอาไว้นะคะ แล้วก็ เออ อยากกินสลัดอะ ทำสลัดด้วยดีกว่า มีกล้วยนม อันนี้ อันนี้ข้าวเปล่า เดี๋ยวเอาออกไปเวฟ อันนี้ อะไรอะ เบคอน แล้วก็มีอกไก่ อันนี้เพิ่งสั่งมาจากเซเว่น ให้พนักงานมาส่ง แล้วก็ น้ำพริก เนย มีอะไรอีกบ้าง ไข่หมดแล้วอ่ะ อ้าว ผงมะนาว ทำอะไร ทำอะไร กะทิ สลัด จะหมดแล้ว จะพอไหมเนี่ย ผักตั้งเยอะ ก็อะไร แตงกวาดอง apple cider พริก พริก อันนี้ พริกแกง ไอ้นั่นน่ะ แกง เครื่องแกงเผ็ด กับกะปิ ไปคิดเมนูมาละว่าจะทำอกไก่ผัดพริกแกงนะคะ อันนี้คือพริกแกง เครื่องแกงเผ็ด กับกะปินะคะ เครื่องแกงปื้มจะเอาแค่กลิ่นกับสีเท่านั้นนะคะ เพราะปื้มไม่ทานเผ็ด อ่า แล้วก็ใส่พริกลงไปด้วย คุณพี่ชอบ เอ๊ะ ลืม ปื้มลืมใส่กระเทียม นี่ เดี๋ยวต้องทำกระเทียมสับแล้วก็ หั่นอกไก่นะคะ ปื้มขอลงเบคอนก่อนนะคะ เพราะว่า
ปื้มจะทำสลัดผักใส่เบคอนลงไปด้วย ก็เลยจะใช้น้ำมันจากเบคอนเนี่ยนะคะ ไปผัดพริกแกงค่ะ
ใส่กระเทียมลงไปเลยจ้า ใส่ไปเลย อืม ต่อไปเครื่องแกง เครื่องแกงกับกะปินะคะ ใส่ไปเลย จะจามไหม เฮ้ย แล้วก็อะไรต่อ
ใช่
ไก่ ประเดี๋ยวตามด้วยอกไก่ ยังไม่ใส่ <laughs>
ใส่เลยไหม
อันนี้มันโอเคยัง
อืม
โอเคแล้วใส่เลย ฉันก็ทำไม่เป็นนะ โอ้โห โอ้โห ขึ้นจมูก ก็เดี๋ยว จะใส่นมก่อนหรือใส่พริกก่อน นมก่อนแล้วกันเนาะ
ใส่พริกก่อนนะ
เอาละ เอา เอา ใส่เข้าไป ใส่พริกนะคะ ทำไม่เป็นก็มั่วเอาค่ะ โอ้ จะจาม อืม นม นมนิดเดียวพอเนาะ
แล้วแต่
ไก่นิดเดียวเองไง เท่านี้ได้ไหม
อือฮึ ใส่เลยเนาะ
จ้ะ นมสด ตั้งตรงนี้ ปกติเขาต้องใส่ใบมะกรูดด้วยนะ แต่ปื้มไม่มีใบมะกรูด ก็ไม่ต้องใส่เนาะ
โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมผักสลัดกันต่อ อุ้ยของโปรด
นี่ผักสลัดของพี่ไปนะคะ ใหญ่มาก อุ้ย เวฟข้าวเอาไว้ข้าวสุกแล้ว ใครอะ มาทำไม
นะ
<laughs> ผักคือหลายชนิดมาก มันมันมีใบนี้ ผักผักนี้ ผักนี้ ผักนี้ ซึ่งปื้มก็ไม่ทราบชื่อเหมือนกันว่ามันคือผักอะไร แล้วก็ ผักนี้ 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 แล้วก็ อะไรอีกอะ เนี่ย เต็มถุงเลยค่ะ อ๋อ ผักนี้ ผักอะไร ผักอะไร เดี๋ยวสักครู่ โอ้ย วันนี้ อุ้ย เย็นเย็น จัดไป ไปล้างก่อนนะคะ นี่ค่ะ ปื้มก็เตรียมผักเสร็จแล้วนะคะ จะบอกว่าผักสลัดปื้มชอบมาก ปกติถ้าไม่ทำเมนูสลัดก็จะเอาไปทานเป็นผักสดทานกับคู่กับข้าวเลยนะคะ ป้าเอาเบคอนใส่เลย เดี๋ยวน้องไปเอาน้ำสลัดก่อนนะ เทลงไปก็ได้ <laughs> อ้าว น้ำสลัด เอาให้หมด มันจะหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วเนี่ยนะ
อืม
โอเค ทิ้ง คลุก โอเคแล้วเนาะ
อือฮึ
ไปกินกันเลย